Removed.
Careful now.
Careful.
thirty seconds left.
Here.
Reloaded.
One enemy remaining.
Reloading.
แย่ที่สุดในประวัติการณ์ประวัติการการเล่นออฟไอ้สัตว์
Revealing
เล่นว่ะ
Prepare for hellfire.
จากวันละสิบโชคดี
I have the spike.
ไปว้ามา
Here. Spike drop.
เฮ้ยแปดสิบแปดเจ็บมาก หลัง
Reloading.
หลังเข้าสิ
Here.
พี่ไฮพี่ไฮหลังหลังหลัง
I know exactly where you are.
Blinding.
เฮ้ยเฮ้ยหลังเข้า หลังหลังหลัง
One enemy remaining seconds left.
ตรงนี้มีระวังออฟออฟมันออฟมันออฟ
ต่อออฟหน่อยอยู่ข้างบน
Cover going out.
Get out of my way.
The spike is here. Here.
ไปทางไปทาง
Ten seconds left. Last player standing.
Your secret.
เฮ้ย
They may
ใจหายวะใจหายวาบเลยเฮีย
เกือบแล้วสิอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวมึงไปหวันแล้ว
Last player standing.
โอ้
นิดเดียวสวย
One enemy remaining.
ตัวเดียว
เจ็บมากอีกตัวนึงเจ็บมาก
Thirty seconds left.
เฮ้ยเอาจริงดิ
อ้าว
ตัวเดียวตัวเดียวซ้ายซ้ายค่อยๆค่อยๆสวย
ส
วยจริงๆกี่ตัว
ออกมาไม่ออกมาไม่ได้
อยู่ไปก่อน
โอ้โหอยู่มิดกระตึบเลยแต่ได้ตัวนึงขอโทษขอโทษแต่ได้แค่ตัวเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวดีมากแล้วดีมากแล้วดีสุดๆแล้ว
You will not kill my
แต่ได้
เย้ สวยพี่ คุณคุณสโมกปิดก็ได้แล้วก็วิ่งไปเลย ว้าไปก็ได้
เราอยู่ได้
ยิงเช็คไง เฮ้ย เพื่อนอันตีได้ไหม
ระวังหลัง
thirty seconds left.
ใครก็ได้ระวังหลังให้หน่อย
โอ้ยมันตาบอด ไปปืนหลังเข้า ระวัง
One enemy remaining.
พี่ชุบใครมาก็ได้นะ
เจ็บมากเจ็บมาก หนีไปหนีไปหนีไป
Ten seconds left.
พี่หนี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 มันสิบวิแล้ว
หนีไปหนีไป หนีไปเลยอย่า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 ให้มันเจอตัววิ่งไปวิ่งไป
วิ่งไป
มันมาตามมา
สวยพี่
เอามามา
Match point.
ไม่ มันยิงแล้วมันรู้สึกแปลกๆเป็นไงล่ะ
เป็นไงล่ะ
โอ้โหสองหัวติดกันเท่ไอ้เหี้ยโหดกันจัดๆเลย เย็ดแม่
Spike planted.
ไอ้วันบอกเล่นเหี้ยอะไรวะเนี่ยตายกันเร็วชิบหายเลย นี่นี่เก่งเก่งขนาดไหน
เอ้ย
เพียจีโอเก่าเพียจีโอเก่าเฮ้ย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 
อะไร
เฮ้ย
เอ้ยพี่ประกบเอ้ยเอ้ยเอ้ย นอนที่อื่นที่มันไม่ใช่หลังคอมได้ไหมอ่ะ ร้อนอ่ะ
ไม่ร้อน
One enemy remaining.
ได้สองตัวแล้ว ตัวสุดท้ายอยู่มิดตัวสุดท้ายอยู่มิด เข้าข้างหลังแล้ว
เฮ้ย
อยู่มิดอยู่มิดอยู่มิด กำลังจะขึ้น heaven มาแล้ว
ไหน
สวย
กดผิด
เป็นทีมวางทีมกันเนี่ยเพื่อน
Last player. Last player standing.
ฮะไม่โดนเหรอไอ้เชี่ยเฉียด
ตื่นเต้นว่ะ
แมวที่ไหนมันร้องวะ
เกียดรู้เอ้ยได้วะ
Attackers win.
Cover going out. Cover going
You disappoint me.
เฮ้ย บนไม่มี
One enemy remaining.
อยู่เอป่ะเดลัดเดลัดอยู่เอ
เฮ้ยอยู่จริงด้วย โอ้โหนัดเดียวจริงว่ะ
Cutting their vision.
มันอยู่นู่นไม่ใช่เหรอ
เอาเออ
Reloading.
You were barely worth the effort.
ว้าไป
Turret out.
เฮ้ยเยี่ยมมาแล้ว มาแล้ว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 
Need healing.
โอ้โหกูบอกเลยโอโอดินบวกไอ้นี่แม่ง
เฮ้ยน้อง น้องเก็บ
พี่พี่มันทิ้งสไปร์มันทิ้งสไปร์
โอ้
เพื่อนอามันไหนพี่เศษชุบเราหน่อย
อืมเจ็บปะน่ะ
เฮ้ย
เศษอีกคิวเดียวจะได้อันตีแล้ว
มีเศษมีฝั่งซ้ายมีฝั่งซ้ายมี
Enemy spotted.
ไอ้เหี้ยฟุกโดน ฟุกโดน ทางไหนวะ ยิงยิงมันยิงทางไหน ขวาพี่มีขวา
One enemy remaining.
ตัวสุดท้ายซ้าย ตัวสุดท้ายทางนั้นแหละเออทางทางนั้นตัวทางนี้เลยตัวสุดท้ายไปดูออฟเปล่าค่อยโผล่ค่อยโผล่เอาเอาเอาไม่มีข้างหลังไม่มี เอา
เอาดูโดนเดี๋ยวไม่รู้ตัว
สัตว์กระตุก
ดีนะที่ศัตรูไม่รู้ตัว